ได้น้อมนำผ้ากาสายะ เข้ามาในท่ามกลางสงฆ์ แล้วก็เปล่งวาจาขอบรรพชาอุปสมบท การบวช ในประเทศไทยของเรานี่มีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่าการบวชแบบอุกาสะ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าบวชแบบเอสาหัง เพราะฉะนั้น วันนี้เราได้ท่องคำบวช ขอบวชเป็นแบบอุกาสะ อุกาสะนี่เป็นแบบการบวชมาตั้งแต่สมัย โบราณ แล้วก็ การที่เรา มาบวชเนี่ย ก็จะมีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการบวชเป็นเณร ขั้นตอนที่สองก็คือการบวชเป็นพระ บวชเป็นเณรแล้วก็บวชเป็นพระจนสำเร็จเรียบร้อย เป็นภิกขุภาวะในศาสนา เบื้องต้นการบวชเนี่ย เราจะต้องทำความเลื่อมใส ศรัทธาในพระรัตนตรัยก่อน ถ้าบุคคลมีความศรัทธามีความเลื่อมใสแล้ว ก็จะทำอะไรได้ ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตก็สามารถสละได้ นี่แหละศรัทธาจึงว่าเป็นของยิ่งใหญ่ ดังนั้นเมื่อเราบวชเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำความเลื่อมใส ศรัทธาในพระรัตนตรัย ถ้าเรามีความศรัทธาเนี่ย เราก็อยู่กับใครได้ สามารถยอมเชื่อฟัง อย่างเช่นถ้าเราศรัทธาครูคนนี้ อาจารย์คนนี้ โรงงานบริษัทอันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับเขาแบบมอบกายถวายชีวิตได้ เพราะว่าเราเชื่อเราศรัทธาในบริษัทนี้ หรือเราเชื่อเราศรัทธาในครูบาอาจารย์นี้ ว่าท่านประพฤติปฏิบัติดีสอนเราดีเนี่ย เราก็สามารถอยู่กับท่านได้ ไปนานๆพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สามอย่างเนี่ยพระพุทธก็คือผู้ตรัสรู้ผู้เป็นเจ้าของศาสนา พระองค์มีคุณโดยย่อเนี่ยสามประการ ก็คือหนึ่งพระวิสุทธิคุณ มีความบริสุทธิ์หมดจดห่างไกลจากกิเลส ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ไม่มีอะไรเป็นที่เคลือบแคลงสงสัย สองพระปัญญาคุณ พระพุทธเจ้าพระองค์มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถรู้สิ่งต่างๆในโลกตามความเป็นจริงของมันสามพระมหากรุณาคุณ พระพุทธเจ้านี่พระองค์มีกรุณาเป็นอย่างมากเวลาไปก็ไม่มีใครมารับมาส่ง นี่คือคุณของพระพุทธเจ้าสามอย่าง ก็คือพระ บริสุทธิคุณมีความบริสุทธิ์สองพระปัญญาคุณมีปัญญาเฉลียวฉลาดมาก สามพระมหากรุณาคุณ มีความกรุณาแก่สัตว์โลกเป็นอย่างมาก สองคือพระธรรมบัดนี้ พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว สามารถเอาไปปฏิบัติเอาไปทำตาม น้อมเข้ามาใส่ตัวเอง คือแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะเหมือนกัน มีรูปมีนามมีธาตุสี่ขันธ์ห้า อะไรเหมือนกัน คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยังทนทานต่อการพิสูจน์ เรียกร้องให้คนมาพิสูจน์ได้ ใครไม่เชื่อก็มาปฏิบัติดูก่อน ถ้าปฏิบัติดีแล้วเห็นว่าถูกต้อง ก็ค่อยมานับถือหรือมาปฏิบัติ ยิ่งยิ่งขึ้น และพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ก็คือหมู่สาวกของพระพุทธเจ้า ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม พระสงฆ์เมื่อปฏิบัติดีอย่างนี้แล้วเนี่ยย่อมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาบูชานี่คือคุณของพระรัตนตรัย และอีกประการหนึ่งการบวชของเราเนี่ย มี จุดประสงค์อยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งก็เรียกว่าบวชให้ อย่างหนึ่งเรียกว่าบวชเอา คำว่าบวชให้ก็คือบวชให้พ่อให้แม่ ตอบแทนบุญคุณ อย่างพ่อของเราทั้งสองเนี่ยได้ล่วงลับไปแล้ว เราก็จะบวชแล้วก็อุทิศกุศลไปให้พ่อ ที่ท่านล่วงลับไป เราก็ให้ให้บุญให้กุศล ตอบแทนบุญคุณ แก่พ่อของตนเอง สมัยโบราณท่านพูดไว้ว่าบวชเณรให้รู้จักนะ บวชพระให้รู้จักโม คำว่าบวชเณรรู้จักนะก็คือรู้จักคุณแม่ นะน้ำคุณแม่โมดินก็คือคุณพ่อ เพราะฉะนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้ว พยายามทำความดี เพื่อเป็นบุญกุศลอุทิศให้ผู้ที่เรา รักเคารพนับถือ อย่างที่สองก็คือบวชเอา บวชเอาก็คือบวชเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวของเรานี่แหละ เราก็ต้องการอยากได้บุญเป็นบารมีไปในภพหน้าชาติหน้า เพราะว่าเกิดมาแล้วเนี่ย เราได้เป็นญาติในศาสนา ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล บางคนเนี่ยไม่เคยบวชนะ ไม่เคยบวชไม่เคยได้เป็นญาติในศาสนา และอย่างหนึ่งการบวชเนี่ย เราก็ต้องพยายามประพฤติปฏิบัติตัวให้มันดี เชื่อฟังคำสอน ของครูบาอาจารย์ ผู้ที่เราอยู่ด้วย เราต้องอดต้องทน เพราะอันตรายของภิกษุผู้บวชใหม่เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้มีสี่อย่าง อันหนึ่งก็คือทนต่อความหิวไม่ได้ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากฉันเวลาดึกเวลาเดินเวลา เที่ยงเลยบ่ายไปก็ฉันได้ฉันได้หมด เมื่อมาบวชแล้วต้องควบคุม ฉันเป็นเวลา เอาไปมาก็ทนบ่ได้ ทนความหิวบ่ได้ก็สึกไป เนี่ยหนึ่งสอง ทนต่อการสั่งสอนไม่ได้ เวลาบวชเข้ามานี่ครูบาอาจารย์ต้องบอกอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ ควรนอนตรงนี้ควรนั่งแบบนี้ ควรเดินแบบนี้ ควรนุ่งห่มแบบนี้ วันนี้มาถูกว่ากล่าวสั่งสอนก็เกิดความไม่พอใจ อยู่บ้านบ่มีผู้ใดบอกไปสอนได้ อยากไปไสก็ไปอยากทำอะไรก็ทำ วันนี้มาอยู่วัดเดี๋ยวถูกครูบาอาจารย์สั่งสอนเอาไปมาก็โอ้ยวุ่นวาย บอกนั่นก็ไม่ควรทำบอกนี่ก็ไม่ควรทำอย่าฉันอย่างนั้นอย่านั่งแบบนี้ เอาไปมาทนต่อการสอนบ่ได้ก็สึกไปนี่อันตรายข้อที่สองข้อที่สามอันตรายก็คือ เห็นเพื่อนๆเขามาเยี่ยม มาเล่นด้วย แต่งตัวโกโก้ขี่รถหรูๆมาใส่สร้อยแหวนนาฬิกามา เราก็โอ้แต่สมัยเราเป็นหนุ่มหรือว่าเป็นฆราวาส เราก็มีอยู่นะพ่อแม่เราก็ไม่ใช่คนทุกข์คนยาก กางเกงสวยๆโกโก้เสื้อผ้า หรือว่านาฬิกาสร้อยแหวนนี่ เราก็ไปแต่งได้เราก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เลอะไรก็ นึกไปเนี่ยมาปรุงแต่งไป เอาไปมาก็ทนไม่ได้ พอเห็นพวกเพื่อนอะไรเขาแต่งตัวมา เราก็อยู่วัด ใส่ผ้าชุดเดียวสีเดียว แล้วก็โกนผม อยู่อย่างนี้ เอาไปมาก็เลยทนไม่ได้สึกไปอยู่แบบเขา แต่งตัวแบบเขาขี่รถ ขับรถเหมือนเขา เนี่ยคืออันตรายข้อที่สาม อันตรายข้อที่สี่ก็คือรักผู้หญิง รักผู้หญิงเนี่ยก็คืออันตรายอย่างหนึ่ง ทนอยู่ในศาสนาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความอดทน ครูบาอาจารย์ท่านว่ากล่าวแนะนำยังไง เราก็ต้องตั้งสติมันดี เราอาจจะมีความรู้มาจากข้างนอก การงานต่างๆจบปริญญาหรือจบอะไรมาสูง แต่เมื่อมาบวชแล้วเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆศึกษาหลักธรรมก่อน เพราะเราเนี่ยเปรียบอุปมาเหมือนกับคนเกิดใหม่ ยังบ่รู้อีหยัง ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเพราะท่านรู้มาก่อน นี่อยู่ในศาสนานาน ในพระธรรมวินัยนาน ท่านจะรู้เรื่องที่ควรไม่ควรกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราต้องคอย อดคอยทน แล้วก็ตั้งอยู่ในโอวาทคำสอน ของครูบาอาจารย์ มันก็จะเกิดประโยชน์ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองในศาสนา และเราก็ต้องพยายามไหว้พระสวดมนต์ เจริญกรรมฐาน กรรมฐานนี่แหละจะเป็นเหตุให้เราจิตใจหนักแน่นมั่นคงต่อไปก็จะบอกกรรมฐานห้าข้อมาตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
ต่อไปจะทวนคืนตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสานี่แปลว่าผมอยู่บนศีรษะเป็นเส้นๆบริเวณที่อยู่มันก็คือหน้าผากข้างหลังก็ท้ายทอย ด้านข้างก็หูทั้งสอง อันนี้เรียกว่าเป็นเกสาเป็นที่อยู่ของผม ผมนี่ก็เป็นของปฏิกูลไม่สะอาดมีเลือดเป็นอาหาร มีสันฐานยาวๆนำความทุกข์หรือว่าเป็นของปฏิกูล นี่คือผมมีเลือดเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสให้ภิกษุนี่ปลงผมโกนผมเพื่อไม่ให้เป็นภาระในการที่จะต้องชำระต้อง สระ สองก็คือโลมา โลมาก็คือเส้นขน ทั่วตามร่างกายเนี่ยยกเว้นบนศีรษะเรียกว่าผม แต่ว่าขนที่เกิดเส้นที่เกิดขึ้นทั่วร่างกายอื่นๆนี่เรียกว่าโลมาเรียกว่าขน ขนก็เป็นของปฏิกูลไม่สะอาด เราก็ต้องรู้จัก เมื่อตกถูกอาหารก็เป็นที่น่ารังเกียจบ่อยากกิน ต่อไปนะขานะขาแปลว่าเล็บ ยี่สิบที่ที่ปลายหนึ่งมือปลายเท้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นของปฏิกูลไม่สะอาด เวลาเราเห็นเขา ประดับประดาทาสีดีๆแล้วก็ไปหลงว่าเป็นของสวยของงาม ความกิ่งเล็บนะเป็นของไม่สวยไม่งาม ต่อไปสี่ทันตา ทันตาก็ฟัน ฟันในปากเป็นซี่ๆอันนี้ก็เป็นของปฏิกูล เวลาคนกินข้าวแล้วต้องแปรงฟัน แต่เราก็พิจารณาดูว่ามันเป็นของปฏิกูล นำความทุกข์มาให้ ต่อไปสุดท้ายที่ห้าตาโจ ตาโจแปลว่าหนัง ห่อหุ้มร่างกายเนี่ยก็เป็นของปฏิกูล เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายถูขี้ไคลอ่ะ ชำระร่างกาย ถ้าเราเห็นคนอื่นเขาผิวพรรณสวยดีแล้วก็ เป็นหลงน่ารักน่าใคร่ ความจริงอีกไม่นานร่างกายสังขาร มันก็จะเปลี่ยนไป มีอาการเหี่ยวแห้งมีรูปร่างผิดรูปผิดทรงไป นี่ผิวหนังเนี่ยมันไม่ใช่ของที่สวยงามที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกว่ากรรมฐานห้าอย่าง เวลาเขานั่งอยู่นี่เขาก็นึกกลับไปกลับมา เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ แล้วก็กลับคืนตะโจทันตานะขาโลมาเกสาหรือว่าว่าเป็นภาษาไทย ผมขนเล็บฟันหนัง แล้วก็หนังฟันเล็บขนผม กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ยจิตใจเราก็จะสงบ คันจิตใจเขาฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องต่างๆทั้งโลก แล้วก็กรรมฐานห้าอย่างละภาวนา